ก่อนที่เราจะเริ่มให้ระวังตัวเองต่อหน้าพระเจ้าในนามของพระบิดา และของพระบุตร และของพระวิญญาณบริสุทธิ์สาเมน วันนี้ฉันได้รับความรักทั้งหมดของพระเจ้าต่อฉัน วันนี้ฉันเปิดตัวเอง ไปสู่ความไร้ขอบเขตไร้ขีดจำกัดล้นความอุดมสมบูรณ์ของเอกภพของพระเจ้า วันนี้ฉันเปิดตัวเอง สำหรับพรของพระเจ้าการรักษาและปาฏิหาริย์ของพระเจ้า วันนี้ฉันเปิดตัวเอง ต่อพระวจนะของพระเจ้า เพื่อให้ฉันกลายเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นทุกวัน วันนี้ฉันประกาศ ว่าฉันเป็นคนรักของพระเจ้า ฉันเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ฉันเป็นแชมป์อันทรงพลังของพระเจ้า และเพราะฉันได้รับพรสวรรค์ ข้าพเจ้าอวยพรโลกในพระนามของพระเยซูเมน ในนามของพระบิดา และของพระบุตร และของพระวิญญาณบริสุทธิ์สาเมน การอ่านครั้งแรกมาจากหนังสือดูเทโรโนมี โมเสสกล่าวแก่ประชาชนว่าบัดนี้อิสราเอลเอ๋ย ฟัง ตามกฎและคำแนะนำที่ฉันสอนให้คุณปฏิบัติตาม เพื่อท่านจะอาศัยอยู่และเข้าสู่แผ่นดิน ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของเจ้าทรงประทานแก่เจ้า เมื่อเจ้าปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งฉันจะให้คุณอย่าเพิ่มอะไรเลย ถึงสิ่งที่ข้าพเจ้าสั่งหรือเอาสิ่งใดออกไปจากมัน ปฏิบัติตามกฎเหล่านี้อย่างระมัดระวัง เพราะโดยการทำเช่นนั้น คุณจะแสดงให้เห็นว่าคุณฉลาดและเข้าใจแค่ไหน ต่อประเทศอื่น ฮ่าฮ่า พวกเขาจะได้ยินเกี่ยวกับกฎเหล่านี้ทั้งหมดและพูด ประเทศที่ยิ่งใหญ่นี้ เป็นคนที่ฉลาดและเข้าใจอย่างแท้จริง ชาติที่ยิ่งใหญ่อื่นใดมีเทพเจ้าใกล้เคียงกับพวกเขา เช่นเดียวกับพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของเราก็มีต่อเราทุกครั้งที่เราร้องขอพระองค์ และประเทศที่ยิ่งใหญ่อื่นๆมีกฎและคำแนะนำ ยุติธรรมเท่ากับกฎหมายทั้งหมดที่ฉันให้แก่คุณในวันนี้ พระกิตติคุณศักดิ์ตามมาระโก เมื่อพวกฟาริสีกับบรรณาจารย์บางคนที่มาจากเยรูซาเล็ม พวกเขารวมตัวกันรอบพระเยซู พวกเขาสังเกตว่า สาวกของพระองค์บางคนกินมื้อของพวกเขา ด้วยมือที่ไม่สะอาดหรือไม่ล้าง สำหรับคนฟาริสีและยิวทั้งหมด อย่ากินโดยไม่ต้องล้างมือ รักษาประเพณีของผู้สูงอายุ และมาจากตลาด พวกเขาไม่กินโดยไม่ทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ และมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่พวกเขาสังเกตตามแบบดั้งเดิม การทำให้บริสุทธิ์ของถ้วยและเหยือก และกาต้มน้ำและเตียง ดังนั้นพวกฟาริสีและบรรณาจารย์จึงถามพระองค์ ทำไมสาวกของคุณไม่ปฏิบัติตามประเพณีของผู้สูงอายุ แต่กินด้วยมือที่ไม่สะอาดแทน เขาตอบกลับ อิสยาห์พยากรณ์ได้ดี เกี่ยวกับพวกเจ้าคนซื่อสัตย์ตามที่เขียนไว้ คนนี้ให้เกียรติฉันด้วยริมฝีปากของพวกเขา แต่หัวใจของพวกเขาอยู่ห่างไกลจากฉัน พวกเขาบูชาฉันไร้ประโยชน์ การสอนเป็นหลักคำสอนของมนุษย์ คุณละเว้นพระบัญญัติของพระเจ้า แต่ยึดติดกับประเพณีของมนุษย์ พระองค์ทรงเรียกฝูงชนอีกครั้ง และพูดกับพวกเขา ท่านทุกคนได้ยินฉันและเข้าใจ ไม่มีอะไรที่เข้ามาจากภายนอก สามารถทำลายบุคคลนั้นได้ แต่สิ่งต่างๆที่ออกมาจากภายในนั้นเป็นสิ่งที่ทำลายลง จากภายในคนจากใจของพวกเขาความคิดชั่วร้าย ความบริสุทธิ์ โจรกรรม ฆาตกรรม การคบชู้ โลภ ความมุ่งร้าย ซึ่งหลอกลวง ความห่วงใส ริษยา การดูหมิ่น ความหยิ่ง ความเขลา ความชั่วร้ายทั้งหมดนี้มาจากภายใน และพวกเขาทำลายความชั่วร้าย พระกิตติคุณของพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าพระเยซูคริสต์ การเชื่อมต่อระหว่างพระราชบัญญัติข้อที่ 4 และมาร์ก 7 คือทั้งคู่พูดถึง การปฏิบัติตามกฎของพระเจ้ามีความสำคัญเพียงใด และมีหัวใจที่สะอาดเมื่อทำ ในพระคัมภีร์โมเสสบอกคนอิสราเอล ปฏิบัติตามกฎที่พระเจ้าทรงให้พวกเขาอย่างระมัดระวัง เพราะมันแสดงให้เห็น พวกเขาฉลาดและเข้าใจดี ในมาระโกพระเยซูพูดกับผู้นำทางศาสนาบางคน และชี้ให้เห็นว่าพวกเขาสนใจมากขึ้น ปฏิบัติตามประเพณีที่มนุษย์สร้างขึ้นมากกว่ากฎที่แท้จริงของพระเจ้า พระเยซูสอนว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆ คือสิ่งที่อยู่ในใจของเรา ไม่เพียงแต่ปฏิบัติตามกฎภายนอก เจมส์บท1กล่าวว่าอย่าเพียงแต่ฟังคำพูดเท่านั้น แต่ทำในสิ่งที่มันพูด ขอบคุณที่ดู พระเจ้ารักคุณและพระองค์ทรงมีแผนนิรันดร์สำหรับท่านและครอบครัวของท่าน